ให้เรามองที่สวรรค์ดีไหมครับปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อห้าบอกว่าพระองค์จึงพาอับราฮัมหรืออับรามออกมาจากข้างนอกและตรัสว่ามองดูฟ้าสิถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปแล้วพระองค์ตรัสกับท่านว่าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้นเวลาที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าเขาจะเป็นบิดาของชนชาติมากมายอับราฮัมนั้นมีอายุได้เจ็ดสิบห้าปีโดยธรรมชาติแล้วไม่มีทางที่อับราฮัมและซาร่าจะมีบุตรได้มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าตรัสว่าอับราฮัมตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในเต็นท์ของเจ้าเจ้าจะเห็นเพียงแต่ตัวเจ้าและภรรยาของเจ้าเจ้าจะได้แต่จดจ่อแต่อยู่ในสิ่งที่เจ้าสามารถทำได้แต่เจ้าออกจากเต็นท์ของเจ้าและมองไปยังเบื้องบนให้เจ้านำเราเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ของเจ้าด้วยสิเราเป็นพระบิดาในสวรรค์ของเจ้าให้เจ้าเอาสายตาของเจ้าออกจากสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้และเอาสายตาของเจ้าจดจ่อที่เราดีไหมและเกิดความเชื่อพระเจ้าทรงเปลี่ยนสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เวลาที่ท่านอยู่ในบ้านหรืออยู่ในเต็นท์ของท่านสิ่งที่ท่านเห็นก็เป็นความจำกัดของตัวท่านเองท่านถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรอะไรบ้างที่ท่านทำไม่ได้ท่านจำเป็นจะต้องออกจากเต็นท์หรือชีวิตของท่านตัวของท่านเองและมีนิมิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมท่านจะไม่ดำเนินชีวิตโดยพึ่งพากำลังของตนเองพระบิดาในสวรรค์ของท่านควบคุมจักรวาลพระองค์จะทำทางให้ท่านเวลาที่ท่านไม่เห็นหนทางนั้นถ้าท่านอยากจะรับเอามุมมองใหม่นี้และเริ่มเชื่อว่าสิ่งดีกำลังจะมาหาท่านท่านจะเห็นพระบิดาในสวรรค์ของท่านเปลี่ยนสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ให้กลับเป็นไปได้และนำท่านไปไกลกว่าที่ท่านเคยฝันไว้อีกข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกพวกเราทั้งหลายให้ออกจากเต็นท์และรับนิมิตที่ใหญ่กว่าเดิมเราจะเปลี่ยนมุมมองเราจะมองไปที่พระองค์และเราจะเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เราเชื่อและประกาศว่าพระองค์จะทำการยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของเรา